เหรียญร่มเย็นของหลวงปู่แผ้วปวโร วัดประชาราษฎร์บำรุง หรือที่เรารู้จักกันก็คือวัดรางหมันนะครับ เป็นเหรียญที่ออกมาในช่วงระลึกฉลองอายุวัฒนมงคล แปดสิบเจ็ด ปีของหลวงปู่แผ้วนะครับ จัดสร้างก็คือสร้างขึ้นเมื่อปี สองห้าห้าสอง นะครับ เหรียญร่มเย็นนี้ที่ตั้งชื่อว่าเหรียญร่มเย็นนะครับ ได้มาจากกุฏิที่หลวงปู่แผ้วจำพรรษาอยู่ ชื่อกุฏิร่มเย็นนะครับ ก็เลยเอาชื่อร่มเย็นมาสร้างเป็นเหรียญร่มเย็นนะครับ เหรียญรุ่นนี้ท่านปลุกเสกเดี่ยวในอุโบสถนะครับ ปลุกเสกเดี่ยวในอุโบสถ ปลุกเสกยาวนานหนึ่งไตรมาส เจตนาการสร้างเหรียญดีนะครับ เจตนา เจตนาสร้างเหรียญดี ชื่อเหรียญดีนะครับ แต่ละเนื้อสร้างน้อยมากๆ เซียนใหญ่ก็ตามเก็บเหรียญรุ่นนี้เงียบๆนะครับ เพราะมีประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์ เหรียญมีประสบการณ์มา สามสี่ ปีแล้วนะครับ เหรียญเริ่มมีคนเก็บเพราะว่าสร้างน้อยนะครับ คอยดูนะครับ สร้างน้อย เหรียญรุ่นนี้สร้างน้อยมากๆนะครับ มาดูจำนวนการสร้างเหรียญรุ่นนี้บ้าง เนื้อทองคำนะครับ สร้าง ยี่สิบเอ็ด เหรียญเท่านั้นนะครับ เนื้อเงินสร้าง สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ เนื้อนวโลหะสร้าง แปดสิบเจ็ด เหรียญ ส่วนเนื้อทองแดงไม่ได้บอกจำนวนแต่ว่าสร้างจำนวนจำกัด แล้วก็จะมีเนื้อตะกั่วแจกกรรมการ ไม่แน่ใจว่าสร้างกี่เหรียญนะครับ ส่วนที่นำมาให้ชมนี้จะเป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะครับ คิดว่าหายากสุดๆ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะครับ มีรอยจันทร์ของหลวงปู่ และมีพินทุของหลวงปู่แผ้วนะครับ เนื้อตะกั่วลองพิมพ์ มีรอยจาน แล้วก็มีพินทุของหลวงปู่นะครับ ตัวหนังสือต้องคมนะครับ ต้องชัดเป็นแท่งๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีปลอมนะครับ มีปลอมแล้วนะครับ สร้างน้อยมากๆนะครับ แนะนำอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญร่มเย็นของหลวงปู่แผ้ว ปวโร วัดรางหมันนะครับ
ฝากกดติดตามช่องที่อยู่ด้านบน กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ